นะครับทำไมเราถึงยังไม่กล้าเริ่ม ไม่ได้หมายความว่ายังไม่ได้เริ่มนะยังไม่กล้าเริ่ม นะครับมีความกลัวอะไร ตอนที่ผมทำงานประจำอยู่ แล้วเริ่มที่จะหาช่องทางเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจเพราะอยากที่จะมีชีวิตที่ดีมีอิสรภาพที่ดีขึ้น บอกไว้เลยครับหลักพันหลักหมื่นเนี่ยก็โคตรกลัวแล้ว น่าจะเอาเงินสหกรณ์หรือ Easy Buy อะไรสักอย่างนะผมตอนที่เริ่มแรกๆเริ่มแรกๆคือมาซื้อน้ำหอมจากรุ่นน้อง 10,000 บาทนะครับถึงจะได้โปรโมชั่น เมื่อก่อนจะมีน้ำหอมขวดเล็กๆรับมาแล้วก็ไปขายขวดละ100ลงทุน 10,000 บาท เหลือเพียบ วิตกกังวลกลัวเหมือนกัน แล้วของก็เหลือเยอะด้วย นะครับแล้วก็มาทำขายตรง ตอนนั้นมันน่าจะ คาบเกี่ยวควบคู่ไปด้วย สิ่งที่อยากจะสื่อให้กับทุกๆคนได้เห็นคือ เวลาเราจะลงทุนอะไรเราทุกคนมีความกลัวเหมือนกันหมดครับ มีความกลัวเหมือนกันหมดโดยเฉพาะการสร้างบ้านขาย อสังหาริมทรัพย์เป็นเรื่องของคนรวยคนมีเงินเขาเจ๊งเขาขาดทุนมาเยอะแยะมากมายแล้วโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้ถ้าใคร ได้รับข้อมูลข่าวสาร ลบๆแย่ๆบอกก็ได้เลยครับ ไม่กล้าแน่นอน สถานการณ์อย่างเช่นปัจจุบันนี้บอกได้เลยครับแต่ถ้าใครมาอยู่ในกลุ่มอยู่ในทีมงาน ที่เราเห็นการโอนตลอดเห็นการที่เขาขยายเฟสใหม่ตลอด นะครับเขาได้ใช้ชีวิตแล้ว เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีหลักฐานความกล้าของเราก็จะมากขึ้น เป็นอย่างนี้ครับและมันเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดครับ โอเคไหม มันเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดทำไมไม่กล้าเริ่มหนึ่งหลังแรก สวัสดีคุณออยหรือเปล่าครับพี่อู๋สวัสดีครับผมคุณสิริชาพักสวัสดีครับคุณอาวุธสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าหนึ่ง เพราะความกลัวนี่แหละครับ คีย์ของความกลัวคือเรามีความกลัวมากกว่าความกล้า ทุกคนมีความกลัวเหมือนกันหมด นะครับตอนที่ผมเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกผมก็มีความกลัวแต่ผมมีความกล้ามากกว่าความกลัวครับ ถึงได้เริ่มต้นถึงได้ขยับขยายสวัสดีครับคุณพรศักดิ์คุณพีรพัฒน์ ฝนตกแต่เช้านั่นแสดงว่าวันนี้ช่างจะทำงานอย่างเย็นสบาย <laughs> น้องบอสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเช้านี้จะพาน้องบอสน้องเบสไปกินข้าวต้ม อาหารเช้านะครับ breakfast ที่อร่อยที่สุดในโคราชขายดีลอง search ดูนะครับชื่อว่าร้านพลอยนครราชสีมาอำเภอเมือง ลูกค้าเยอะมากๆนะครับเจ้าของร้านใจดีคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับแบบกินง่ายๆวันนี้ไม่กินกะเพราลำดวนนะครับคุณพรศักดิ์เมื่อวานนี้จัดไปแล้วกะเพราลำดวน สวัสดีพี่ดวงคำเนี่ย
พี่ดวงคำสวัสดีครับ
พี่พรศักดิ์กับพี่พรศักดิ์
พี่พรศักดิ์สวัสดีครับ
คุณพีรพัฒน์พี่พีรพัฒน์ด้วย
พีรพัฒน์สวัสดีครับ
กะเพราลำดวนจัดไปสวัสดีครับพี่สมเกียรติสวัสดียามเช้าคุณพิลมสวัสดีครับ นะฮะ ทำไมยังไม่ได้เริ่มต้นหนึ่งหลังแรกข้อหนึ่งเพราะเรากลัวมากกว่ากล้า ผมและคนอื่นก็มีความกลัวเหมือนกัน แต่ กาดอกจันไว้นะคนที่ประสบความสำเร็จทุกๆคนเขามีความกล้ามากกว่าความกลัวครับ ขนาดเขาไปสัมภาษณ์นักพูดเก่งๆนักร้องดังๆนะครับนักแสดงดังๆนะ ก่อนที่จะ ขึ้นโชว์ ออกหน้าจอออกสื่อต่างๆเขากลัวเหมือนกันครับ เขากลัวเหมือนกันระดับโลกเขาก็กลัวเหมือนกัน แต่เขาก็จะมีกิจกรรม มีเทคนิคอะไรบางสิ่งบางอย่าง โดยรวมหลักๆคือเขากล้า มากกว่ากลัว โอเคไหมเพราะเรากลัวอะไรบ้างกลัวว่าจะเจ๊งกลัวว่าจะขาดทุนกลัวว่าจะขายไม่ได้ กลัวว่าจะมีปัญหากับช่างกับผู้รับเหมา กลัวว่าจะไม่เป็นตามเงื่อนไขตามระยะเวลาต่างๆนานา และสิ่งที่หยุดเรา คือ กลัวว่าจะทำไม่ได้ครับ เรากลัวว่าจะทำไม่ได้ เพราะเราเสพข้อมูลของข้อ จำกัดมากจนเกินไป ไม่ได้ไม่โอเคไม่ work วิกฤตเศรษฐกิจ ปัญหาสงครามตอนนี้หุ้นตกโอ้คนเจ๊งขาดทุนเรามีข้อมูลพวกนี้อยู่ในหัวมากจนเกินไป ถึงที่สุดแล้วนะครับ ยังไงก็จะต้องมีทางออก ยังไงก็ต้องมีทางออก และอีกหนึ่งประเด็นที่ผมอยากที่ชี้ให้ทุกๆคนที่ยังไม่ได้เริ่มต้นหนึ่งหลังแรกเห็นนะว่าในยุคปัจจุบันนี้มันทำไมถึงคือโอกาสของพวกเรา เพราะโลกมันเปลี่ยน พฤติกรรมผู้บริโภคมันเปลี่ยนการตลาดมันเปลี่ยนนี่แหละครับคือคีย์ของมัน รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นคนเดิมๆ ลองไปบอกให้ลูกตั้งใจเรียนขยันเพื่อที่จะเป็นเจ้าคนนายคนรับเงินเดือนอยู่ยาวจนเกษียณสิครับไม่มีเด็กคนไหนเชื่อแล้ว ตอนนี้เขาต้องดูอะไร SPD นี่ใช่ไหมใช่ไหม เขาต้องดู รุ่นใหม่สไป นะครับแรปรุ่นใหม่ ชื่ออะไรล่ะ มันลิหรืออะไร เขาต้องดูเน็ตไอดอล ดูดาว TikTok รายได้มาจากช่องทางไหนยังไงเขาต้องไลฟ์ขายของ เขาต้องสร้างตัวตน เห็นไหม ไม่มีลูกค้าไหนไปถามแล้วว่าคุณจบอะไรมา ถ้างั้นถ้าคนรุ่นเดิมรุ่นเก่า ไปบอกให้ลูกหลานตั้งใจเรียนขยันขยันเพื่อที่จะรับเงินเดือนเป็นเจ้าคนนายคน เขาไม่มีใครเชื่อแล้วครับ เพราะตอนนี้ช่องทางเปลี่ยนมหาศาล ขั้วเปลี่ยนเหมือนอย่างที่ผมพูด กลุ่มลูกค้าของเราก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ คนที่อยู่กรุงเทพสามารถที่จะมาซื้อบ้านที่โคราชได้ ซื้อบ้านที่อุบลได้ มีบ้านเกิดอยู่ที่อุบล ซื้อบ้านที่เขาใหญ่ได้ เพราะเราคือสื่อเองครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเรามาสร้างบ้านหนึ่งหลังที่โคราชสร้างบ้านหนึ่งหลังที่อุบล สร้างบ้านหนึ่งหลังที่ปากช่อง ถ้าไม่ใช่เจ้าใหญ่ที่จะสามารถออกสื่อโฆษณาทางทีวีได้นะ ไม่มีใครเข้าถึงเราหรอกครับ ไม่มีใครรู้จักเราหรอกครับ แต่ในยุคปัจจุบันนี้ ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงกันได้หมด การสร้างบ้านขายมันก็คือหนึ่งธุรกิจ เช่นกันนะครับ ที่เราไปเจาะตลาดกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย แล้วมันตรงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายในยุคใหม่ หนึ่งหลังสองหลังเก้าหลังลงมาอย่างที่ทีมงานเราโฟกัสถึงเกิดได้ไงโอเคไหมถึงเกิดได้ ไม่ใช่จะต้องทำเป็นโปรเจกต์ใหญ่10 ล้าน100 ล้านไม่ใช่ ดังนั้น อย่าให้ความกลัวมันมาหยุดเรา น้องเบสสวัสดีครับ อาบน้ำสบายตัวแล้วนะครับ
ครับ
อีก 3-4 วันเปิดเทอมแล้วนะครับเตรียมตัวยังไงบ้าง นะครับเปิดเทอมวันอังคารจะถึงนี้นะครับเปิดเทอม 3-4 วันปุ๊บแล้วก็ไปเที่ยวต่อ จัดไป <laughs> นะ เรากลัวครับหลักๆคือเรากลัวว่าจะทำไม่ได้เราเสพข้อมูลลบๆแย่ๆมากจนเกินไป ตอนนี้ผมมีทีมงานมีลูกศิษย์มี FC โหทั่วประเทศ เราเห็นทีมงานเราได้โอนแล้วครับมีผลลัพธ์แล้วครับ เปิดเฟสใหม่แล้วครับ คนที่มีปัญหาก็มีไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนที่ทำได้ทั้งนั้นคนที่มีปัญหาก็มี นะครับคนที่ยังไม่ได้เริ่มก็มี มีทุกรูปแบบ นะครับ แต่สิ่งที่เขาทำได้เขามีอะไรที่แตกต่างจากคนที่ยังทำไม่ได้ลองไปศึกษาให้ลึกซึ้งนะ ทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมด แต่เขาหาช่องทางหาวิธีการ โอเคครับข้อ2ข้อ2ข้อ2ที่เรายังไม่ได้เริ่มต้นหนึ่งหลังแรกสักทีข้อ2เพราะวัยเรามันยังไม่ใหญ่มากพอ ทำไมเพื่ออะไรเพราะใครยังไง มันยังไม่ใหญ่มากพอครับไม่เป็นไรหรอก รายได้ก็ยังพอมีพอกินอยู่ งานก็ยังโอเคอยู่ นะครับ คุณน้องพลอยบอกว่ามีคนโอนขายบ้านได้ในทุกวันทุกจังหวัดว้าวสุดยอดสุดยอดนั่นแหละครับคือความเป็นจริง โดยเฉพาะที่ขามทะเลสอนะคือเรา สนิทกับพี่ๆที่ ฝ่ายทะเบียน ย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ งานน้อยมากๆแบบชิวๆมีงานแหละแต่ว่าแบบโอ้โห ชิวๆสบายๆเลย เพราะเป็นพื้นที่อำเภอทางผ่านไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายแต่ณปัจจุบันนี้ โอ้โหมีการเปลี่ยนมือมีการโอนขายมีการทำนิติกรรมต่างๆสนุกสนานรายได้ก็เข้าส่วนราชการเยอะด้วย <laughs> ที่ก็ราคาขึ้นโอ้โหคนละเรื่องเลย นะครับ หลายๆอำเภอหลายๆพื้นที่ซึ่งเป็นเมื่อก่อนเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลมากๆตอนนี้มีการขยับขยายเยอะมากขึ้นครับเพราะโลกมันเปลี่ยน ความเติบโต นะครับความเจริญมันเปลี่ยน ทีมงานเราไปเจาะบางคนไปเจาะตำบลนะ ไปเจาะตำบลหนึ่งตำบลสามหลังได้โอนสามหลังแล้วได้กำไรหลักล้านแล้ว ได้ใช้ชีวิตแล้ว ขยับขยายแล้ว เห็นไหมนี่คือยุคปัจจุบันครับ ข้อ2ที่เรายังไม่ได้เริ่มเพราะวายเรายังไม่ใหญ่มากพอ หาวายที่ใหญ่มากพอให้เจอให้ได้ เพื่ออะไร สำหรับผมคือ นะครับ ต้องการที่จะให้น้องบอสน้องเบส มีหลักฐาน ที่เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวเขามากที่สุดที่เป็นคนที่รักเขามากที่สุด ที่เป็นคนที่หวังดีกับเขามากที่สุด และต้องการที่จะส่งต่อให้กำลังใจกับคนอื่นที่ท้อแท้ หดหู่สิ้นหวังไม่รู้จะไปยังไงต่อในวันที่เขาเจอวิกฤตเจอบททดสอบ นี่คือวายของผมนะ ผมไม่ได้ต้องการที่จะส่งเงินทอง นะครับทรัพย์สมบัติอะไรให้กับน้องบอสน้องเบสนะผมต้องการที่จะส่งหลักฐานว่า พ่อทำได้นะ พ่อทำได้นะ นี่คือหลักฐานที่ประเมินค่าไม่ได้ครับ ดังนั้นอยากให้ทีมงานเราทุกๆคน หาวายให้เจอ บางคนอาจจะอยากที่จะตั้งมูลนิธิ องค์กรหน่วยงานการกุศล อยากที่จะสร้าง อะไรล่ะโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด สร้างวัดที่สวยที่สุดในจังหวัดเรา นะครับ ช่วยเหลืออะไรล่ะมูลนิธิที่เราสนับสนุนอยู่องค์กรที่เราสนับสนุนอยู่ตอนนี้อะไรก็แล้วแต่หาวายตรงนั้นให้เจอ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะวายของแต่ละคนแตกต่างกันไป นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากที่ทำคือเราอยากที่จะรู้ว่าหนึ่งชีวิตของเรานี่ มันจะไปได้ไกลสักแค่ไหนวะ มันจะสามารถที่จะมีผลกระทบกับคนอื่นได้มากขนาดไหนช่วยเหลือคนอื่นได้มากขนาดไหน มีความมั่งคั่งได้มากขนาดไหนวะ ก็เป็นสนุกสนุก นะครับสนุกสนุก ไม่ได้เคร่งเครียดอะไรขนาดนั้น เพราะเราเลยจุดนั้นมาแล้ว <laughs> เราเลยจุดนั้นมาแล้ว ขายเฟสเดียวมีเงินใช้ตลอดชีวิตเลยใช่ไหมครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดนะฮะสวัสดีครับคุณปุ๊ก นะครับทีมงานเราเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราทุกคนนะครับเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกพี่สมเกียรตินะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมพี่สมเกียรติทีมงานที่น่ารักของเราก็ได้เริ่มต้นหนึ่งหลังแรกแล้ว ได้เรียนรู้เจอบททดสอบเจออะไรเยอะแยะมากมายครับ มองที่เป้าหมายใหญ่ เล็กๆน้อยๆตัดไป มองที่เป้าหมายใหญ่ เดินทางไปต่อ เหมือนอย่างผมณวันนี้บางทีเรามีเรื่องมีอะไรที่ต้องแก้ไขต้องอะไรปุ๊บตัด แก้ไข เกิดความสูญเสียบ้าง แต่รับได้ จบเพราะอะไรเพราะก่อนหน้านี้เสียมาเยอะแล้ว ตอนที่เราผิดนัดชำระหนี้ดอกเบี้ยมันจะทวีคูณนะ จาก 6% 7% กลายเป็น 15% วันหนึ่งเนี่ยโอ้โหหลายบาทพอมาคำนวณดู มหาศาลปณีประนอมเคลียร์ต่างๆแล้วโอ้โห ต้นได้แค่นิดเดียวเอง <laughs> ต้นได้แค่นิดเดียวที่เหลือเป็นดอกทั้งหมดเป็นภาพอย่างเงี้ย แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนี้ก่อนหน้านี้มันสุดๆแล้ว ก็เลยกล้าที่จะใช้ชีวิตไง นะครับไม่ได้ perfect ไม่ได้สมบูรณ์อะไรหรอกแต่อยากที่ใช้ชีวิตอยากที่จะมีความสุขอยากที่จะมีพลังงานที่ดีไง หาวายที่ใหญ่ให้เจอโอเคไหมเพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อคนที่เรารัก เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ให้โลกได้จดจำให้โลกได้จารึกว่ามีคนหนังหน้าอย่างเราอยู่โอเคไหม เฮ้ยครั้งหนึ่งมีคนหนังหน้าอย่างคนนี้อยู่นี่วะ มีคนหนังหน้าอย่างพี่อูอยู่นี่วะ <laughs> อย่างคุณสีอยู่นี่วะอย่างพี่ปุ๊อยู่พี่ปุ๊กอยู่นี่วะ อย่างคุณพลอยอยู่นี่วะ สนุกสนุก นะครับและยุคปัจจุบันนี้บางครั้ง มันโดนมันใช่ใช้เวลาไม่นานเลยครับ บางครั้งมันโดนมันใช่เนี่ยใช้เวลาไม่นานเลยขอให้ลงมือทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพอมันโดนมันใช่มันจะตุ้มเลยเราเห็นกันอยู่แล้วนะ ข้อ3ที่ยังไม่ได้เริ่มต้นหนึ่งหลังแรกสักที เราทนเราหลอกตัวเอง และไม่ยอมตัดสินใจครับ เราทนกับชีวิตแบบเดิมๆแบบเก่าๆ เราหลอกตัวเองว่ามันก็โอเคอยู่นะพอรับได้อยู่มันดีอยู่แล้ว นะครับ และที่สำคัญคือเราไม่ยอมตัดสินใจ ว่าตัดสินใจว่าอะไรชีวิตแบบเก่ากูไม่เอาแล้วไง รับไม่ได้แล้วเปลี่ยนใหม่ฉันจะเป็นเจ้าของโครงการฉันจะต้องได้เซลฟี่หน้าโครงการของตัวฉันเอง ก่อน31 พคนี้ฉันจะต้องได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโท ภายในสิ้นปีนี้ฉันจะต้องได้โอน3หลัง ฉันจะต้องพาลูกพาครอบครัวไปเที่ยวเชียงใหม่ พาลูกพาครอบครัวไปเที่ยวโรงแรมที่กระบี่ที่สวย พาลูกพาครอบครัวมานอนโรงแรมที่เขาใหญ่ พาพ่อพาแม่ นะครับ และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่ดี กินอาหารอร่อยๆมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เราไม่ยอมตัดสินใจสักทีไง นะครับ กล้ามุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว จริงใจกับตัวเองไม่ต้องหลอกตัวเองครับ ผมอยากที่จะมีรถที่ดีครับผมไม่หลอกตัวเองผมอยากที่จะมีบ้านที่สวยมีบ้านที่ดีปลอดภัยคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ผมไม่หลอกตัวเองครับ ผมอยากที่จะมีเงินเต็มบัญชีผมไม่หลอกตัวเองครับ แต่ผมใช้ชีวิตทีละวันทีละวัน หาช่องทางไปเรื่อยๆค่อยๆขยับขยายโปรเจกต์ เฟส8ของผมเป็นจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ14หลัง ถ้าจะปิดเฟสไม่เกิน1ปี นะเป้าหมายของเราคือจะปิดเฟสไม่เกิน1ปี ถ้าปิดเฟสตามกำหนด ส่วนต่างพอสมควรครับนี่ได้กินได้ใช้ได้หมุนเวียน โอเคไหม ผมไม่หลอกตัวเองครับว่า ผมแค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ อยู่ไปอย่างนี้ไปวันๆก็โอเคแล้วแค่นี้ผมทนได้ ผัดผ่อนไปเรื่อยๆไม่เอา นะครับดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเราจะต้องเลิกหลอกตัวเอง เราจะไม่ทนยอมรับสภาพชีวิตอย่างนี้โอเคไหมไม่ใช่ว่าดูถูกนะการดูถูก กับการทนยอมรับสภาพชีวิตอย่างนี้คนละประเด็นกันนะครับผมขอบคุณชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาโอเค อาจจะเจอบทเรียนบ้างผิดพลาดบ้างไม่เป็นไรแต่ยังไงยังขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ที่ยังมีสิ่งดีๆอยู่มีลูกมีครอบครัวอยู่ตรงนี้แต่ ผมจะไม่ทนอยู่อย่างนี้ครับ มันจะต้องดีขึ้นเว้ยมันจะต้องดีขึ้นเว้ย ไม่ใช่ไปดูถูกตัวเอง แล้วก็ บอกว่าโอเคชีวิตเราต้องเป็นตามยถากรรมเขาลิขิตมาแล้ว ยอมรับสภาพไปอย่างนี้ไปเรื่อย ไม่เอา ตัดสินใจขอหมายเลขหนึ่งสำหรับทีมงานเราทุกคนนะครับที่เราจะตัดสินใจ เอาจริงครับ ที่เราจะตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการครับที่เราจะตัดสินใจเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผม ขอหมายเลขหนึ่งหน่อยข้อมูลไหนคอนเทนต์ไหนลบๆแย่ๆตัดกำลังใจเราหักแข้งหักขาเรารู้สึกว่ามันทำไมมันไม่มีพลังเลยไม่อยากที่เดินทางไปต่อเลยแคนเซิลมันซะ โอเคไหม แคนเซิลมันซะหนึ่งชีวิตของเราทำไมจะต้องให้คนอื่นมาบอกว่า อย่าเลยเดี๋ยวก่อนเป็นไปไม่ได้หรอกระวังนะอุยต่างๆนานาด้วย ทำไมจะให้คนอื่นมาดึงคุณด้วยมารั้งคุณด้วยแล้วทำไมคุณถึงอนุญาตทำไมคุณถึงยินยอม คุณรับได้เหรอทำไมคุณไม่ลิขิตตัวเอง หาหลักฐานที่มันเป็นไปได้ โอเคไหม ขอหมายเลขหนึ่งสำหรับทีมงานเราทุกคนนะครับ ที่เราจะตัดสินใจเอาจริงครับ เราจะเป็นผู้กุมบังเหียนชีวิตของตัวเราเองณบัดนาว กดหมายเลขหนึ่งนะครับเย้ขอบคุณ ป้าเล็กนะฮะป้าเล็กนะครับคุณป้าเล็กของเรานะครับขอบคุณพี่ดวงคำหมายเลขหนึ่ง คุณธนงศักดิ์หรือเปล่าครับหมายเลขหนึ่ง ธนทิพย์หมายเลขหนึ่งพี่สมเกียรติจัดไปหมายเลขหนึ่งนะครับ ตัดสินใจสิครับหนึ่งหลังไม่ใช่เรื่องยากไกลเกินฝันไกลเกินเอื้อม เห็นไหมครับที่พูดมายังไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเงินเลย ไม่มีเงินเป็นเพียงแค่ประเด็นที่จะให้เราหยุดอยู่กับที่เฉยๆ แต่ถ้าเรามีวายที่ใหญ่มากพอเพื่ออะไรเพราะอะไรเพื่อใครยังไงคุณอยู่เฉยไม่ได้หรอกครับ คุณอยู่เฉยไม่ได้หรอกครับในวันที่ผมเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกผมก็ไม่ได้สะดวกเรื่องเงินผมยืมที่ลุงลนไปขายฝากนะครับยืมที่ลูกน้อง ที่เป็นพนักงานในร้านขายลูกชิ้นเราไปขายฝากนะครับเพื่อเริ่มต้นหนึ่งหลังแรก ผมไปเสนอโปรเจกต์เสียผู้ร่วมทุนนะครับเพื่อเริ่มต้นหนึ่งหลังแรก แต่ไม่ใช่อยู่ไปยืมที่เขาไปขายฝากไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุนแล้วมาเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกผมทำการตลาดก่อน ผมขายก่อน ผมตัดสินใจเอาจริงก่อนผมสำรวจตลาดอย่างมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวผมบอกว่าชีวิตแบบเก่าผมไม่เอาแล้ว ก่อนครับ ไม่ใช่หลับหูหลับตา ไปเป็นหนี้เป็นสินเข้ามาแล้วก็เริ่มต้นหนึ่งหลังแรกไม่ใช่ โอเคไหมและในยุคปัจจุบันนี้เราสามารถขายก่อนได้เลยเพียงแค่ปลายนิ้วของเรา จัดไปเลยครับไม่ต้องรอแล้ว สถานการณ์มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละมันจะไม่ได้ดีเลิศเลออะไรขนาด ขึ้นมากมายไปกว่านี้หรอกครับ แต่เราคือคนที่สร้างความแตกต่าง สวัสดีครับพี่ประเสริฐนะครับเราคือคนที่สร้างความแตกต่างเราจะไม่รอสถานการณ์มันดีขึ้นเราจะเป็นคนที่สร้างสถานการณ์ของเราเอง ลูกค้าที่มาซื้อบ้าน Enjoy Home มาซื้อบ้านที่ขามทะเลสอไม่เห็นมีใครพูดว่าเศรษฐกิจไม่ดียังไม่ซื้อบ้านหรอก ไม่เห็นมีใครบอกเลยโควิด3 ปี 5 ปีแล้วหนูจะมีปัญญาหนูจะมีเงินซื้อบ้านได้ยังไง ถ้าคนที่เขาคิดอย่างนั้นเขาก็ไม่เข้ามาหาเราไง หาคนที่เขามีรายได้ที่ดีในระดับหนึ่งมีอาชีพที่มั่นคงเขาต้องการบ้านอยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีเป้าหมายมีความฝันของเขาเขาก็เลยเลือกที่จะซื้อบ้านไง โอเคไหมครับ นะฮะ ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราทุกๆคน เดี๋ยวพาน้องบอสน้องเบสไปกินอาหารเช้า ขับรถนิ่มๆชิวๆเข้าไปในอำเภอเมืองเดินทางประมาณ 10-15 นาที นะครับแล้วก็แวะกินกาแฟสักแก้วหนึ่ง <laughs> เดินทางแวบเดียวมาถึงหน้างานมาไลฟ์ที่หน้างานเจอกันอีกแล้วโอ้โห อะไรจะสบายขนาดนั้นแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไปนะครับผม อย่าให้ใครหน้าไหนมาบอกว่าเราทำอะไรได้หรือไม่ได้ หนึ่งชีวิต ขอตัดสินใจกุมบังเหียนชีวิตของตัวเองสักทีเถอะ โอเคไหมหนึ่งชีวิตขอตัดสินใจกุมบังเหียนชีวิตของตัวเองจริงๆสักทีด้วยตัวเราเองจริงๆสักทีเถอะ แล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไปอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ สวัสดีครับบ๊ายบาย